สามนางเอกมาแรงแห่งยุคโซเชียลยุคออนไลน์นางเอกหมอลำไผแหน่ ที่มาแรงที่ที่มาแรงที่สุดในปัจจุบันนี้มีไผแหน่มาติดตามรับชมกันเลยครับปฏิเสธบ่ได้ว่าหมอลำยุคนี้ขึ้นอยู่กับการโปรโมตและก็โตศิลปินนำมาเบิ่งฐานแฟนคลับ ศิลปินแต่แต่ละคนบ่ธรรมดา ที่มาแรงที่สุดก็สู่สามศิลปินสาว หมอลำ ยุคใหม่ยุคนี้ยุคออนไลน์คนแรกคือก้อยชาลินี
ไร น้ำตาไหลส่วนหัวใจมันสั่งนางมากับฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าลืมอ้าย เด้อ
ก้อยก้อยอย่าล้อเล่นน้ำเต้ายองได้
ก้อยชาลินี หมอลำสาวจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ออกจากวงศิลปินผู้ไทยมาเป็นศิลปินอิสระอยู่ช่วงหนึ่ง จากนั้นมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของโจยมนินทร์แต่ก็ยังทันได้ขึ้นเวทีเป็นชิ้นเป็นอันเพิ่งไปออนทัวร์อยู่ทางกรุงเทพพระมหานครระหว่างวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบแปด แต่กระแสของก้อยชาลินีตั้งแต่เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แฟนคลับที่อยู่บ้านเก่า ศิลปินผู้ไทยตามมากันอย่างหนาแน่นจากนั้นก็มีฐานแฟนคลับจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มี แฟนคลับในเพจเป็นล้านคนมีคนติดตามอยู่ใน YouTube ก็เป็นล้านคือกัน บ่รวมถึงฐานแฟนคลับเก่าๆของ ก้อยดัง จึงเฮ็ดให้ไปไสมาไสแฟนติดตามกันอย่างเหนียวแน่น เป็นนางเอกที่ เป็นนางเอกอนาคตไกลไฟแรง และมีระยะเวลายืนในเวทีของหมอลำอีกยาวนาน เอกคนที่สองยูกิเพ็ญผกาแห่ง
พร้อมนะคะ สวัสดีเอ่อพี่น้องทางไลฟ์สดพร้อมนะคะนางเอกสาวจะเด็ดกิมจีน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะจังไดฝากพี่น้องเอ็นดูไว้จะคนในเด้อค่ะ โอ้ยเนาะเกือบกระได <laughs> แต่ยืนอยุดแต่หมองเดียวพี่น้องแล้วสิบ่เห็นหน้าสัตว์อ้ายซอยหนูแน่นี่ นั่น
เป็นนางเอกคนรุ่นใหม่ไฟแรงอายุแค่สิบสาม สิบสี่ปีแต่ว่าการร้องการรำบ่ธรรมดา อาศัยการปลุกปั้นจาก นกพงศกร หมอลำนามวิหคที่มีฐานแฟนคลับกันอย่างหนาแน่น รวมกันทั้งพรสวรรค์ในการร้องการรำจากการประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุเก้าขวบ เฮ็ดให้การมาจับคู่กับนกพงศกรบ่ว่าการเคลื่อนไหวอยู่เทิงเวทีหรืออยู่ในโลกออนไลน์เป็นที่จับตามองอย่างเหนียวแน่นแฟนคลับ มากมาย ที่ติดตามให้กำลังใจบ่ว่าแฟนคลับในนามของวง เสียงวิหกและแฟนคลับส่วนตัวของ ยูกิเพ็ญผกาก็ยังเหนียวแน่น ก็ถือว่าเป็นนางเอกคนที่สองที่ อนาคตยังยาวไกลในโซเชียลและก็มีระยะเวลายืนอยู่ในโลกของหมอลำกันอีกยาวนาน นางเอกคนที่สามแอนอรดี
เช็คอินแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับเส้นทางใหม่ของเราวันนี้ภูเก็ตอุดรธานีอุดรธานีภูเก็ตนะคะ
แอนอรดีนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเก่าตอนนี้ศิลปินอิสระแล้วมีฐาน แฟนคลับ ส่วนตัวหนาแน่นตั้งแต่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นออกมา เป็นศิลปินอิสระแล้วคิวงานก็ยังหนาแน่นแทบสิบ่ว่างเว้นในแต่ละเดือน มีฐานแฟนคลับใน Facebook ใน YouTube หลายแสนคนเป็นนางเอกไฟแฮงดาวค้างฟ้าอีกผู้หนึ่งสำหรับแอนอรดี สำหรับนางเอกหมอลำยุคนี้มีหลายในโลกของในโลกของหมอลำ อยู่ตามคณะต่างๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบวาทศิลป์แน่หรือศิลปินผู้ไทยโดยเฉพาะตัวของนางเอกเหล่านี้ สามารถยืนระยะในโลกของหมอลำบ่ว่าไปอยู่ไสก็บ่ว่าสิขยับเยื่อนไปไสแฟนคลับก็ยังตามไปเหนียวแน่น ถ้าใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ